ไม่ไลฟ์ละท้อโดนปิด โมโห บิดละโมโหโดนปิดไลฟ์บิดละโมโหงองบิดละ แม่งโคตรนมผิงอะอยู่ดีๆก็โดนเฉยเลยนมผิงเกิน ก็มันนมผิงจริงไหมล่ะอยู่ดีก็โดนปิดก็นมผิงอะ อะไรนะ <laughs> ผลิตไม่รู้จักซะแล้ว เออ อะไรอะ สวัสดีครับสวัสดีครับผมลืมเปิดไมค์ขอโทษ ตอนแรกก็ดีๆอยู่ เด็กปัญญาอ่อนที่สักคนหนึ่ง เธอนมพิงอะ ต่อยเด็กปัญญาอ่อนไหม ใครเข้ามาขอให้ ขอให้ดำ ฮะ จะจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยสวัสดี ใน YouTube TikTok แม่งเออ หน้าต่อยอะอะไรวะเพิ่งไลฟ์ไม่ถึงหนึ่งนาทีแม่งแบนเฉย งงเลย ฮะพูโตพิงเหรอ สวัสดีครับ